อยู่ข้างในใช่ไหมตอบทีโต
ไม่ได้ ต้องเข้าไปดูให้รู้ โต อยู่ไหน
มึงทำอะไรอยู่เนี่ย นี่มันเรื่องใหญ่ขนาดไหนกันวะ มึงถึงต้องทำคนเดียว โตกูว่า มึงเจอเรื่องไม่ดีแน่
แก่ง ลิงลม มึงสืบพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตึกนี้ อยู่ในเมืองไม่ไกล โต กูกำลังไป กูจะไปช่วยมึงมาเอง
โรงรับจำนำลิงลม
เร็วเร็วดี เดี๋ยวพลาดงาน
กูรู้แล้วนะคืนนี้ต้องได้ของครบ ห้ามพลาดนะเว้ย มึงจับไอ้นั่นไว้ไหนวะ
เฮ้ย อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ เด็ดขาด มึงก็เฝ้าหน้าร้านดีๆก็พอ
พี่ครับ วันนี้เปิดไหมครับ ผมอยากมาจำนำของด่วนจริง
ร้านปิดแล้วไอ้น้อง พรุ่งนี้มาใหม่
ๆ ผมต้องใช้เงินจริง ๆ ครับ ขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ก็ไม่ได้สิวะ
เสียงโทรศัพท์ใครวะ เสียงมือถือโต อยู่ข้างในงั้นเหรอ
เฮ้ย ดังจากในร้านจริง ๆ ใครโทรวะ
เมื่อกี้มึงโทรใช่ไหมไอ้เสื้อขาว รู้เยอะไปแล้ว จัดการมัน อย่าให้มันออกไปได้
โตอยู่ข้างในสินะ